สวัสดีครับ ผม Ampstudios+ นะครับ วันนี้ก็ได้มาแล้วเบนูคากาโฮะ เป็นอดีตชาติฟินิกซ์ ของฟินิกซ์ครับ ในภาค Lost Canvas ก็จะเป็นงานของ เอส ที นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน ก็จะมีมาให้สองถาด เป็นถาดปีกนะครับ หาง ก็ถุงมือ ก็ part ผมก็ใบหน้า ก็ตัว จะเป็นถาดซ้อนกันครับ เรามาดู body นะครับ เป็น body แบบ metal จีนตัวแรกเลยที่ผมจับมาได้จับดู แข็งแรงดีนะ แข็งแรงดีนะ พลาสติกจะมันเงา โอเคครับ จอยก็จะเป็นจอยแบบใหม่ จอยรุ่น metal โอเคดีครับ แข็งแรงดี มีพวกชิ้นส่วนเกาะก็จะเป็น ไดแคสครับ บางชิ้นก็จะเป็นพลาสติกเพื่อลดน้ำหนักให้เบาลง นะครับ ก็จะเป็นไดแคสผสมพลาสติก ก็จะทำให้เบาลงครับ มาดูปีกดีกว่า ปีกนะครับ บอกตรงว่าเบามากครับ เบากว่าที่คิดเยอะเลยอ่ะ พอจับจริงๆก็เบา ปีกจะเป็นลักษณะบานพับคล้ายๆเหมือนของ ซาจิทาเลีย ดี เอ็กซ์ การออกแบบใกล้เคียง ผมชอบนะครับ มันจะดูเป็นเหลี่ยมแล้วก็สวย เพราะตรงนี้เขาจะทำเป็นเหลี่ยมบุ๋ม พอตรงนี้มันจะดูนูน คือบุ๋มกับนูนเนี่ย พอมันดูแล้วมันจะเป็นเหมือนสามมิติ มันจะดูหลอกตาครับ แล้วมันทำให้มันเบา เพราะจริงๆ ทั้งที่จริงๆมันก็คือบาง บางมาก แข็งแรงอยู่ครับ แต่ติ ถ้าติหรืออะไรก็เสียดายแค่ตรงนี้ครับ ตรงสันปีกเนี่ย น่าจะทำให้ยาวกว่านี้ เพราะเวลาประกอบแล้วสันปีกจะ จะแบบงุ้มสวย เสียดายตรงนี้ครับ มันสั้นไปหน่อย น่าจะยกสูงกว่านี้ ไหล่สันปีกอะ มันจะสง่า นะครับ ถ้าไหล่สันปีกยกสูงเนี่ยจะสวยขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวมาประกอบกันครับ อ๋อ ลืมให้ดูใบหน้าครับ ใบหน้าผมว่าทำออกมาดีนะ แต่ใบหน้าแบบเล็กมากๆอ่ะ ใบ หน้าเล็กนิดเดียว เล็กสุดๆ ลองใช้ได้ครับ ตาเตอ ก็พอให้อารมณ์ครับ แต่ว่าเสียนิดเดียวไอ้ตรงช่วงนี้ครับ มันจะเป็นแบบเมทัลลิก เมทัลลิกเงินครับ ไม่ใช่โครเมียม ถ้าเป็นของบันไดมันจะโครเมียมเงินเลย แต่จริงๆน่าจะทำให้เป็นสีเข้มมากกว่านี้ครับ ตอนนี้มันดูสว่างตัดสว่างไป แล้วตัวเบนูเขาจะแบบม่วงอมคราม ตรงนี้ก็จะออกเทาน้ำเงินกรมท่าอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวประกอบเลยครับ อืมดังจึ๊บจึ๊บจึ๊บ อืมทำไมไม่เข้า นี่จะ นี่ครับ จะให้ลองแรง ให้ลองแรงมาก ก็กาวดินน้ำมันติดเอาครับ ดีละ ทรงสวยเลยนะครับสำหรับ เป็นเบนูเวอร์ชัน อี เอ็กซ์ Metal แต่เอวหวานมากเลยครับ เอวหวานหวาน แต่ทีนี้ผมจะก็จะงงชิ้นนี้แหละครับ ชิ้น เนี่ย เนี่ยคืออะไร ใส่ตรงไหนยังไง นะครับ ตรงไหนยังไงหาหมดแล้วไม่รู้ว่า มาใช้อะไรครับเนี่ยชิ้นเนี่ย แปลกๆ งงมากเลย ครับประกอบกันต่อครับ เอา ครับมีปัญหาอีกนะครับ มีรูหน้ากากนี่ใส่ไม่ค่อยได้นะครับ ก็ต้องคว้านกันนิดหน่อยครับ อ่า คว้านแล้วไม่รอดครับ สว่านเท่านั้น โอ้ ถ้าคนไม่ถนัดไม่นี่ต้องระวังนะครับ อันตรายนะครับ มันเหมือนไม่พอดีครับ โอ้เซ็งจุงเบย โอ้โห ปั้ม ปั้มอยู่นานครับ กว่าจะได้ โอ้โห กว่าจะซ้อนได้ มีความวุ่นวายเลย นี่ก็ติดคอผมแข็งหลัง ข้างหลังติดง่าย ข้างหลังก็สวยดีครับ เหมือนมีขี้เลย ใบหน้า เดี๋ยวลองติดปีกครับ ตรงนี้ก็ขยับไม่ได้เลยครับเนี่ยครับ แข็งมากๆครับ เหมือนว่าสีมันน่าจะแห้งติดกันทำให้ฝืด ผมจะลองแคะแคะเกาๆดูที ไม่เสียดาย เป็นทั้งสองข้างแล้ว แต่นี้พอขยับได้ละ พอขยับได้ละ แต่นี้ติดแงกเลยครับ ลองแก้ดูอีกทีครับ นี่ก็จะใส่ยากเลยนะครับ เสียบไปแล้วค่อยๆหมุนครับ แล้วกด โอ้ยเสียดาย ข้างนี้ผมทำขยับให้ไม่ได้ แต่ข้างนี้ ขยับขึ้นขยับลงพอได้ครับ โอ้ยตายตายตาย ติดปีกกันครับ เรียบร้อยแล้วครับ สวยงามเท่เลยครับ รุ่น อี เอ็กซ์ Metal ก็อย่างที่บอกครับ ผมมองว่าสันปีก เนี่ย มันน่าจะสูงกว่านี้ครับ เนี่ย จะเป็นตรงช่วงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นงานกล่องของบันไดครับ ซึ่งเป็นรุ่นมิดครับ นี่เป็นรุ่น อี เอ็กซ์ Metal ก็เป็นงานเก่าครับ ตำนานแห่งขนร่วง แรงขนร่วง ร่วงกล่าว เป็นรุ่นเก่าบ้านพับ นี่ก็จะมาดูกันครับ สวยครับ เป็น อี เอ็กซ์ สวยเลยครับ อย่างที่บอก ส่วนมิดก็คลาสสิกครับ แต่แบบมิดประกอบกับเทคนี่คือเหนื่อยมากๆ เหนื่อย เหนื่อยสุดๆ นี่ผมจัดให้ยืนแบบนี้ได้ โอ้โห กว่าจะจัดยืนได้นี่นานมาก มันยากมาก จะล้มหรือจะคว่ำตลอดครับคู่กันแล้วแจ่มเลย แรงโขยครับ ทีนี้เราก็จะมาดูกันเกี่ยวกับงานของจีน ซึ่งเป็น อี เอ็กซ์ Metal เทียบกับงานของบันไดครับ อันนี้จะเป็น Object ซึ่งก็เนี่ยปีกตรงนี้จริงๆก็ร่วงง่ายครับ ผมก็ได้ทำการซ่อมอุด ซ่อมไปแล้วก็จะขยับได้ เราดูรวมกันแล้วก็เท่เลยครับ สีก็ทำมาแบบเหมือนของบันไดเลย แต่ถ้าเป็นของบันไดก็จะเป็นสีโครเมียม อ้าว อกห้อยละ นี่ผมก็แปะกาวเอาไว้ นี่ครับ เมื่อกี้หลุด ก็จะเป็นสีโครเมียมหมด ในส่วนที่เป็นชิ้นเงิน เป็นโครเมียมหมด แต่ถ้าเป็นของจีนจะเป็นแบบเมทัลลิก รวมกันแล้วก็เท่เลยครับ เท่จริงๆแต่งานจับงานมิดนี่ โอ้โห ร่วงครับ ต้องจับระวังกว่าผมจะประกอบ ออบเจกต์ ได้นี่ โอ้โห ลำบากจริงเชียว เทียบกันระหว่างมิดกับ อี เอ็กซ์ ครับ ประกอบมิดแล้วอยากจะร้องไห้ครับ โอ้ย ทั้งร่วงทั้งหล่นทั้งหลวม บอดี้อ่อนแรง ยืนนิ่งเท่จริง มาเทียบกันครับ อ่อนแรงมากครับมิด หมาเขอ ไม่ค่อยจะอยู่ เตี้ยกว่าเยอะ เอ้ย ไม่ค่อยจะอยู่ ครับ ก็จะมีค่ายหนึ่งครับ ค่าย อีกค่ายหนึ่งจะทำคล้ายตัวนี้ครับ เป็น อี เอ็กซ์ ปีกจะเป็นทรงนี้ ผมไม่ได้ซื้อ ผมชอบตัวนี้มากกว่าครับ เอาหลุดแล้ว ครับ เดี๋ยวไปชมรูปสวยๆกันต่อครับ ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Ampstudios+ ด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะมีอะไรมาให้ชมกันต่อแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ